บทวิเคราะห์กับการแข่งขันในรุ่น Thailand Supercar GTC กับผมแล้วก็พี่บิดาครับ ปีนี้พี่บิดามองการแข่งขันในรุ่นนี้อย่างไรบ้างครับ
ก็เป็นการกลับมาของ Toyota นะฮะ ด้วย Supra สองคัน ฉายแสงเลยนะฮะ qualify มาเป็นอันดับ หนึ่ง และ สอง
ดาเมียน แฮมิลตัน
เป็นนักแข่งที่หน้าใหม่ในรายการเรา ซึ่งก็ทำได้ดีทีเดียวเชียวนะครับสำหรับนักแข่งหน้าใหม่ที่ไม่มีความคุ้นชินมากนะอย่าลืมนะครับว่า ที เอ ทู เนี่ยได้เปลี่ยนล้อและยางไปใช้ขอบ สิบแปด คงจะต้องมีการปรับ setup คิดว่าอาจจะมีเวลาไม่เพียงพอในการที่จะเซตรถ แต่ว่าจากข้อมูลในวันซ้อมและ qualify น่าจะส่งผลให้รถคันนี้เร็วขึ้นในวันแข่งขัน
Monster Racing นะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเร็วขึ้นกว่านี้นะครับ นักแข่งคือเซมเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เพราะปีที่แล้วก็ผลงานก็ไม่เร็วรถของ Tech Pro เนี่ยก็มีการเป็นเดโทนานะฮะ
ใช่ฮะ
รถสวยสวยงามเลย แต่ว่าเหมือนกับจะยังไม่ค่อยลงตัวนะฮะ
อืม
ตอนนี้ก็ยังหาข้อมูลอยู่ อย่าลืมว่ารถคันนี้สร้างเอง
ครับ
นะครับ แล้วก็วิ่งที่เมืองไทยในปีที่แล้วเป็นปีแรก นักแข่งที่ขับอยู่ก็ไม่ใช่ธรรมดาศิลเมธเนี่ยเป็นนักแข่งที่มีความสามารถสูงนะครับ
ใช่ครับ
แต่ผมคิดว่าเรื่องรถเนี่ยคงจะต้องเอ่อได้รับการปรับปรุงอีกประมาณหนึ่ง เช่นเดียวกับทางแมนเวลน้องคนนี้เป็นเป็นน้องที่มีความสามารถในการขับขี่เยอะสูง แต่ว่าเจ้า อาร์ สามสิบห้า คันนี้ดูเหมือนจะดื้อๆนะ
อืม
เออแต่ไม่ค่อยลงตัวเลย แต่ว่าฝีมือของเขาเนี่ยผมเห็นเขาไปขับขี่ในรุ่น Compact ด้วย
ครับ
นะฮะเวลาในรุ่น Compact ของเขาก็ดีเชียว
สนามนี้คุณพ่อเปลี่ยนมาใช้รถแข่ง Lamborghini Gallardo Super Trofeo แต่ก็เหมือนยังไม่ค่อยลงตัวว่าเวลา
ครับ รถเพิ่งส่งมาแล้วก็มาปัดฝุ่นมาถึงเมืองไทยประมาณสัก สามสี่ อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง ผมว่าสนามนี้เหมือนกับเป็นการขับไปซ่อมไปก่อน
รันอิน
นะครับ run in นะครับ แล้วก็หวังว่าจะสมบูรณ์แบบที่บางแสนครับครับ
อ่าครับพี่บิดามองว่าเกมจะออกมาไงครับ
เรื่องอึดทนเนี่ยผมต้องยกให้ วี แปด Toyota นั้นเนี่ย sector สองและ สาม ของ Toyota เนี่ยดีมาก รถสามารถเข้าโค้งได้ดีนะครับ เป็นรถที่มี grip สูงมากนะครับ ก็ต้องดูว่าถ้าปรับอยู่ที่ High Boost ไปได้ตลอดรอดฝั่ง ผมว่าน่าจะได้เห็น X กับมานัท
ครับ
หนึ่งและสอง
อืม
ครับ
ก็มาติดตามกันดูครับ Toyota Gazoo Racing Team Thailand สอง คันจะสามารถรักษาความได้เปรียบในแถวหน้าได้ไหม กับการแข่งขันในรุ่น Thailand Supercar GTC ไปติดตามชมพร้อมกันครับ